คุณหมอเลือกใช้อัลตราซาวด์กับความงามเพราะอะไรคะ
ที่เริ่มฝึกฉีดฟิลเลอร์ใหม่ๆ อาจารย์ทุกท่านจะสอนว่าระวังนะฉีดฟิลเลอร์มันมีความเสี่ยงที่จะเข้าเส้นเลือดให้เราระวังให้มากที่สุด ซึ่งเอาจริงแล้วการระวังให้มากที่สุดถ้าเรามองเห็นเราจะสามารถป้องกันได้อย่างดีดีกว่าการที่เรามองไม่เห็นนะคะ หมอเลยเดินเข้าไปถามอาจารย์ท่านหนึ่งว่าทำไมเราไม่ใช้อัลตราซาวด์ล่ะในการที่จะดูฟิลเลอร์ดูเส้นเลือดว่าฉีดไปตรงไหน เพราะอะไร ตอนนั้นเมืองไทยยังไม่มีคนทำต้องยอมรับว่าไม่มีคนทำอาจารย์ก็ให้ศึกษาเทคนิคที่เขาทำกันมา เพราะอัลตราซาวด์ยังไม่มีคนทำทีนี้หมอเริ่ม practice ไปเรื่อยๆต่างประเทศเริ่มมีแพทย์ที่เป็น speaker ด้านนี้ที่เป็นผู้ที่ใช้อัลตราซาวด์ในงานฉีดฟิลเลอร์และทำงานวิจัยเยอะมากค่ะ หมอติดตามเทรนด์นี้มาตลอดหมอเลยได้ไปศึกษาเพิ่มเติมหลักสูตรนี้นะคะ หมอก็เลยเอาอัลตราซาวด์นี่แหละมาใช้ในการฉีดฟิลเลอร์เพื่อให้เกิดความปลอดภัยและแม่นยำมากขึ้น และทั้งสองเทคนิคก็คือทั้ง การฉีดฟิลเลอร์และอัลตราซาวด์หมอมีประสบการณ์มาอย่างยาวนานค่ะ
แพทย์หญิงอทิตา อินทร์วงศ์หรือคุณหมอสร้อย แพทย์เฉพาะทางหัตถการอัลตราซาวด์วินิจฉัยโครงสร้างใบหน้าออกแบบการรักษาเฉพาะบุคคล ในงานฉีดฟิลเลอร์และยกกระชับโครงหน้า วางฟิลเลอร์อย่างแม่นยำเพื่อหลีกเลี่ยงเส้นเลือดให้เกิดความปลอดภัยมากที่สุด